สถานการณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับทำเอาผมนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งของวงแพนเค้กครับเพลงนี้มันร้องไว้ว่าเปลี่ยนพอซ้อใหม่ก็ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะยังรักอยู่หรือเปล่าทุกๆเรื่องราวมันเก่า หรือมีความหมาย ใช่ครับทุกๆเรื่องราวมันเก่าหรือว่ามีความหมายเพราะว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปกำลังโดนตั้งคำถามอย่างหนักเลยว่าเขาเองจะถูกอาถรรพ์เจ็ดปีเล่นงานอีกครั้งหรือไม่หลังจากผลงานของลิเวอร์พูลณตอนนี้ครับกระท่อนกระแท่นมากๆล่าสุดเพิ่งเสมอกับไบรตันไปสามประตูต่อสามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องบอกว่าตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยเจ็ดนัดมีเพียงแค่สิบคะแนนเท่านั้นทำให้ณตอนนี้ครับมีหลายคนฉุกคิดไปว่าอาถรรพ์เจ็ดปีจะย้อนกลับมาเล่นงานอีกครั้งหรือไม่เหมือนสมัยที่เขาอยู่กับไมนซ์แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดังนั้นครับขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับจะพาย้อนเวลากลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่คล็อปคุมไมนซ์แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ย้อนกลับไปสมัยที่คล็อปนะครับคุมไมนซ์เขาเองเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของไมนซ์มาก่อนแล้วก็ได้โอกาสเริ่มคุมทีมแบบกลางคันเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไมนซ์เล่นอยู่ในศึกลีกาสองเยอรมันผลงานเอาจริงๆก็ไม่ได้เด่นอะไรครับเป็นทีมลุ้นหนีตายแต่ว่าคล็อปสามารถพาไมนซ์เนี่ยรอดตกชั้นได้สำเร็จครับด้วยการจบไปอันดับสิบสี่ของตารางอย่างไรก็ตามครับอีกสองปีถัดมาจากทีมดิ้นรนหนีตายครับคล็อปทำให้ไมนซ์เนี่ยเป็นทีมที่พุ่งทะยานขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้เสียดายที่สองปีนั้นเนี่ยคล็อปพาไมนซ์จบเพียงแค่อันดับสี่เท่านั้นครับไม่ได้เลื่อนชั้นไปสู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่แล้วครับหลังจากที่เขาได้ซึมซับวิชาลูกหนังมาสามปีสุดท้ายครับเขาสามารถพาไมนซ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาเยอรมันได้สำเร็จด้วยการจบอันดับสามในปี สองพันสี่ อีกเพียงแค่สองปีครับเขาพาทีมเล็กทีมนี้ครับอยู่โลดแล่นบนลีกสูงสุดด้วยการจบอันดับสิบเอ็ด สองซีซั่นซ้อนเป็นทีมที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเป็นทีมที่ไม่ได้มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ไม่มีนักเตะชั้นนำอยู่ในทีมสุดท้ายครับไมนซ์ต้องกระเด็นตกชั้นมาสู่ลีกาสองเยอรมันอีกหนึ่งครั้งไมนซ์เนี่ยเปรียบเหมือนดอกไม้ไฟครับมันวูบวาบแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานถูกเคลียร์กลับลงไปสู่ลีกาสองเยอรมันครับในซีซั่น สองพันหกถึงสองพันเจ็ด ถึงแม้ว่าคล็อปจะเลือกอยู่กับทีมต่อแต่เขาก็ไม่สามารถพาไมนซ์เลื่อนชั้นกลับมาได้อีกแล้วครับสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันจบไว้เพียงที่เจ็ดปีเท่านั้นหลังจากคล็อปว่างงานครับเขาเป็นโค้ชที่ถูกจับตามองอย่างมากในวงการลูกหนังเยอรมันเป็นโค้ชที่ทำทีมได้สนุกตื่นเต้นสไตล์เฮฟวี่เมทัลครับหลังจากที่เขาแยกทางกับไมนซ์ก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ติดต่อแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันแปด เพียงแค่สองปีครับคล็อปสามารถพาดอร์ทมุนด์ขีดเขียนประวัติศาสตร์ให้กับทีมด้วยการพาสโมสรเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสองสมัยซ้อนครับซึ่งในปี สองพันสิบสอง เนี่ยเขาสามารถพาเสือเหลืองนะครับคว้าดับเบิลแชมป์ได้ด้วยการควบ trophy เด เอฟ บี โพคาลมาอีกหนึ่งครั้งต้องบอกว่าโอ้โหชุดนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะชั้นนำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไหนจะมีลูคัสบาริออสชิจิคากาวะนูริซาฮินอิลคายกุนโดกันแล้วก็มาริโอเกอร์เซ่รวมไปถึงแม็กซ์ฮุมเมลด้วยด้วยการเล่นที่มันดุดันครับสไตล์เฮฟวี่เมทัลเขาพาเสือเหลืองตัวนี้ครับเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สอง องพันสิบสาม ด้วยการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่คล็อปเคยโค่นบัลลังก์ในการคว้าแชมป์ลีกเยอรมันมาแล้วแต่ว่าน่าเสียดายสุดท้ายแล้วดอร์ทมุนด์แพ้ให้กับบาเยิร์นไปหนึ่งประตูต่อสองซึ่งเอาจริงนะครับการแพ้ในวันนั้นเนี่ยโอ้โหดอร์ทมุนด์เนี่ยทำเต็มที่แล้วทุกอย่างดูยอดเยี่ยมมากๆการพาทีมไปแชมป์ลีกสองปีซ้อนได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเหมือนว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังจะโลดแล่นไปได้อีกไกลเลยแต่มันมีปัจจัยเยอะมากมายครับที่ทำให้ดอร์ทมุนด์ไม่สามารถทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้เนื่องจากว่าเรื่องการเงินก็ไม่ดีนักเตะที่มีก็ต้องปล่อยให้กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้มาริโอเกอร์เซ่แมตต์ฮุมเมลคากาวะก็ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโนริซาฮินก็ไปอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นต้นทำให้ดอร์ทมุนด์นะครับที่เคยเกรียงไกรกลับกลายมาเป็นทีมที่ได้ลุ้นแค่ไปยูโรปาลีกโดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับฟอร์มของดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหหลุดออกทะเลไปไกลมากครึ่งซีซั่นแรกนะครับคล็อปพาทีมดอร์ทมุนด์ร่วงมาอยู่โซนตกชั้นเคยไปจมบ๊วยอยู่ครั้งหนึ่งด้วยด้วยนะตอนนั้นเนี่ยนักเตะบาดเจ็บคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ทดแทนไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคนแรกนะครับที่ต้องรับผิดชอบคือเจเกนคล็อปถึงแม้ว่าคล็อปจะดูว่าเป็นผู้ร้ายในสายตาเขาเองเลือกประกาศอำลาทีมในช่วงประมาณเดือนเมษายนพร้อมกับบอกว่าเขาจะพาดอร์ทมุนด์จบอันดับให้ดีที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วครับจากอันดับบ๊วยในครึ่งซีซั่นแรกคล็อปสามารถพาเสือเหลืองจบเป็นอันดับเจ็ดของตารางได้สำเร็จด้วยการคว้าโควต้าไปเล่นยูโรปาลีกได้อย่างเหลือเชื่อครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์แต่การจากลากับดอร์ทมุนด์ถือว่าไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับเป็นการปิดฉากอาถรรพ์เจ็ดปีไปอีกหนึ่งสโมสรด้วยกันอย่างที่บอกครับคล็อปคือคนเก่งครับเป็นคนที่ว่างงานได้ไม่นานครับเพราะว่าหลังจากแยกทางกับดอร์ทมุนด์แล้วเขาว่างงานแค่แป๊บเดียวครับเจเกนคล็อปก็กลายมาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับด้วยการเข้ามาแทนที่แบรนดอน โรเจอร์เมื่อช่วงประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า คล็อปเนี่ยเคยลั่นวาจาไว้ว่าจะพาลิเวอร์พูลนะครับกลับมาเป็นแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งครั้งภายในเวลาเพียงแค่สี่ปีนะครับโดยเขาจะเปลี่ยนความคิดนะครับของแฟนบอลที่ยังสงสัยเนี่ยให้กลายมาเป็นความเชื่อให้ได้จากวันนั้นนะครับจนถึงวันนี้ครับคล็อปสามารถทำตามสัญญาได้สำเร็จด้วยการปลุกเครื่องจักรสีแดงที่กำลังตายซากขึ้นมาเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่ตลอดครับอาจจะเคยเป็นพระรองในเรื่องของลีกคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาสี่ปีเนี่ยที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้เนี่ยก็สามารถพาลิเวอร์พูลครับเถลิงแชมป์ยุโรปนะครับด้วยการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล เป็นสมัยที่หกได้สำเร็จนะครับก่อนที่จะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาลิเวอร์พูลครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในรอบสามสิบปีครับถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรอคอยแล้วก็ในซีซั่นก่อนนะครับก็เพิ่งพาลิเวอร์พูลเนี่ยลุ้นสี่แชมป์ก่อนจะได้สองแชมป์มาครองครับนั่นคือคาราบาวคัพแล้วก็ เอฟ เอ คัพอังกฤษนะฮะทุกอย่างนะครับดูสดใสมากๆเพราะว่าบอร์ดบริหารเนี่ยก็ได้ต่อสัญญากับคล็อปนะครับไปจนถึงปี สองพั พันยี่สิบหก เพื่อแสดงให้เห็นว่าสโมสรเนี่ยได้ฝากอนาคตเอาไว้อยู่ภายในมือของเจเกนคล็อปเพราะเชื่อว่ากุนซือคนนี้ครับจะพาลิเวอร์พูลเนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามในเวลานี้ครับทุกอย่างมันผิดคาดเหลือเกิน จากทีมที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ณตอนนี้ครับกลายเป็นทีมที่ออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างย่ำแย่ครับเจ็ดนัดมีเพียงแค่สิบคะแนนล่าสุดเพิ่งเสมอกับไบรตันไปสามประตูต่อสามทำให้ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลร่วงมาอยู่อันดับเก้าแล้วซึ่งในเจ็ดนัดเนี่ยมีการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลอยู่ด้วยทำให้คล็อปเริ่มถูกตั้งคำถามว่าในเวลาเจ็ดปีกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะโดนอาถรรพ์เหมือนสมัยไมนซ์แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกหรือไม่ไหนจะมีเกมที่แพ้กับนาโปลีแบบราบคาบครับหนึ่งประตูต่อสี่ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมันมีนักข่าวนะครับไปถามเกี่ยวกับอนาคตเลยว่าเขาเองกลัวจะโดนปลดหรือไม่เนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยสถานการณ์ย่ำแย่มากๆนะครับมันเริ่มมีแฟนบอลบางกลุ่มนะครับย้ำว่าบางกลุ่มเริ่มจะสงสัยว่าคล็อปเนี่ยเหมาะสมที่จะคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่เพราะว่าบางครั้งการเปลี่ยนตัวการส่งผู้เล่นเนี่ยก็ดูจะขัดใจแฟนบอลกลุ่มนี้มากเหลือเกินอย่างไรก็ตามเจเกนคล็อปเขาไม่เคยโดนปลดออกจากทั้งไมนซ์แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ว่าเป็นเขาที่จะเลือกออกจากตำแหน่งเองในช่วงปิดซีซั่นดังนั้นผมเชื่อว่าณตอนนี้ครับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแต่ว่าคล็อปก็กำลังพยายามจะปรับปรุงพยายามจะพัฒนาทีมไปเรื่อยๆอย่างที่เขาเพิ่งพาลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์มาได้สองประตูต่อศูนย์ด้วยการปรับเปลี่ยนแทคติกไปเรื่อยๆนะครับและเชื่อว่าคล็อปเนี่ยไม่ได้ต้องการออกจากถิ่นแอนฟิลด์หรอกครับเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยสโมสรคงไม่ต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบหก และถ้าคล็อปออกไปณตอนนี้นะครับคงหาใครที่ดีกว่าเข้ามาไม่ได้แล้วอย่าลืมว่าคล็อปยังทุ่มเทเต็มที่ยังคงมุ่งมั่นเพื่อพาลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปสู่ในจุดที่มันถูกต้องให้ได้อาถรรพ์เจ็ดปีอาจทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดรักกันหรือเปล่าแต่กับลิเวอร์พูลครับหลายๆคนยังเชื่อว่าคล็อปจะสามารถพาสโมสรเนี่ยกลับไปสู่ในจุดที่ถูกต้องได้ดังนั้นมาเราดูกันว่าคล็อปจะสามารถพาลิเวอร์พูลกลับมาสู่ฝั่งได้อย่างไรเชื่อว่าเขาเองก็ยังมีเป้าหมายที่พร้อมพุ่งชนอยู่เหมือนเดิมและนี่คือทั้งหมดนะครับของขอบสนาม INSIDE ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ